สวัสดีค่ะครูมิค่ะ
คุณเลลาค่ะ
เด็กๆคะวันนี้คุณครูมิกับครูลีลาจะพาเด็กๆมาร้องเพลงพรวนดินค่ะเด็กๆพร้อมยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาร้องตามคุณครูมิกับครูลีลากันเลยนะคะ1 2 3พรวนดินและเกลี่ยให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลีพรวนดินและเกลี่ยให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลีโอ้แม่ดวงดาจะไม่เมตตาตัวพี่ข้าวโพดสาลีข้าวโพดสาลีปานจะนี้จะโรยลาปานจะนี้จะโรยลา อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆพรวนดินและก็เกลี่ยให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลีพรวนดินและก็เกลี่ยให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลีโอ้แม่ดวงดา จะไม่เมตตาตัวพี่ข้าวโพดสาลีข้าวโพดสาลีปานจะนี้จะโรยลาปานจะนี้จะโรยลา
สนุกไหมคะเด็ก
เด็กๆ คะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องดินหินทรายกันค่ะ เราจะมาเริ่
ๆเริ่มจากอะไรคะคุณนิก
มจากดินนะคะเด็กๆ ดินที่คุณครูมิถือนี่นะคะ เขาเรียกว่าดินร่วน ดินร่วนเอาไว้ใช้ปลูกต้นไม้ค่ะคุณครูเลลา
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะมีลักษณะเป็นยังไงคะเด็ก
เด็กๆดูนะคะ เวลาที่คุณครูมิจับนะคะ มันจะเป็นลักษณะ นิ่ม
ๆอ๋อ
นะคะ แข็ง ก็จะมีก้อนแข็งๆข้างในด้วยนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะ นี่ค่ะเด็กๆรู้จักไหมคะอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อะไรคะเด็กๆ
ค่ะทรายนั่นเองค่ะเด็กๆทรายเป็นสีเป็นเม็ดเล็กๆนะคะมีลักษณะเป็นสีส้มนะคะเด็กๆแล้วก็ละเอียดมากเลยนะคะเด็กๆเคยเห็นทรายที่ไหนกันบ้างคะ ค่ะคุณมิเคยเห็นที่ไหนคะ
ผมมีเห็นที่ทะเลค่ะเด็กๆเด็กๆคะ
ว้าวใช่เลยค่ะ
คุณเลลาคะทรายเนี่ยเขาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
ทรายนี้นะคะก็จะใช้ในการสร้างบ้านนะคะแล้วก็ทำ อาคารบ้านเรือนต่างๆนะคะส่วนต่อมานะคะแก้วนี้นะคะก็คือ หินนั่นเองเด็กลองจับดูนะคะคุณมิลองจับดูค่ะ
ค่ะเด็ก
หยิบลองจับดูนะคะมีลักษณะเป็นไงคะ
แข็งค่ะคุณครูเลลา
ใช่แล้วค่ะ แข็งมากเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหินนะคะ
หนักด้วยเนาะ
มีน้ำหนักนะคะ แล้วก็แข็ง ก็จะมีสีแตกต่างกันไปนะคะ ก็จะมีสีดำนะคะที่ครูมิถือ มีสีขาว
ขาว
มีสีน้ำตาล บางคนนะคะเขาก็เอาหินนะคะ มาย้อมสีให้มันสวยงามนะคะ ใช้ในการตกแต่งทำจากต้นไม้นะคะ
ค่ะ
ประโยชน์ของหินนี้นะคะ ก็จะใช้ทำอาคารบ้านเรือนสร้างบ้าน แล้วก็นำมาทำครกค่ะ ครกที่ใช้ในบ้านนะคะที่เด็กๆเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่นำมาตำพริกตำอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใช้มาจากหินพวกนี้ค่ะ
ค่ะเด็กๆวันนี้เด็กๆได้รู้จักลักษณะของดิน ทราย
ทราย
แล้วก็หินกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นที่ไหนนะคะ ลองสัมผัสดูได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันเลยนะคะ ดินมีสีอะไรคะ
ดินมีสีดำค่ะคุณครูเลลา
ต่อไปสีอะไรคะ
สี
ทราย
เหลืองค่ะ
สีเหลืองส้มนะคะ แล้วก็ หินค่ะ
หินมีหลายสีเลยนะคะ
ค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปการสอนหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ